สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
คุณต้องรู้ว่าน้ำมันผมเนี่ยไม่ได้รักษาโรคโดยตรง รักษาอ้อมๆใครรักษาไอ้โรคที่ต่างๆที่หายเนี่ย ร่างกายของแต่ละคนรักษาตัวเอง นี่คือหลักการผม คนกินน้ำมันกัญชาแล้วไม่ได้ผลเนี่ยคือกินน้ำมันกัญชาแล้ว มันนอนไม่ได้คุณภาพมันก็ไม่ได้ผลไง ตัวอย่างง่ายๆก็ได้ผมข้ามไปหน่อยข้ามวิธีใช้เนาะ จะบอกว่าใช้อะไรได้บ้างเนี่ยที่เขาไม่วิจัย หนึ่ง นะครับใช้ภายนอกเอาง่ายๆก่อนภายนอกไม่ได้กินเข้าไปเนาะข้างนอกนี่แหละคุณหยอดตาได้ นี่หมอบอกอย่าไปหยอดยังไม่ได้วิจัยห้ามหยอดตำรับไหนก็ไม่หยอดทั้งนั้นแหละตำรับหมอเดชาหยอดได้ครับ ผมเนี่ยหยอดซะจน หมดตาแล้วโรคตาผมเนี่ย4โรคไม่เหลือแล้ว เอาโรคแรกอะไรที่หยอดได้ โรคต้อต่างๆคุณไปต้ออะไรล่ะบอกมา ผมไปต้อเนื้อเนาะ เป็นซะจนปิดตาดำผมเนี่ยผมก็ให้หมอลอก คิดว่าหายไหมครับลอกแล้วอะ มันไม่หายมันก็งอกมาใหม่หมอบอกก็คุณก็ต้องลอกไปเรื่อยๆผมขี้เกียจลอก ผมก็หยอด หายไปนานแล้วก็หายขาดนะครับ หายขาดไปนานแล้ว ตาผมเนาะ ยังไม่หมดตาผมมีหลายโรคโรคที่สอง วุ้นตาเสื่อม คุณคิดว่าหมอรักษาได้ไหมครับวุ้นตาเสื่อมนะหมอปัจจุบันรักษาได้ไหมจากสูตรแพทย์อะ ไปรัตนินเลยก็ได้ คิดว่ารักษาได้ไหมครับวุ้นตาเสื่อม หมอบอกเลยครับว่าทั้งโลกเนี่ยเขารักษาโรคนี้ไม่ได้คุณต้องทนไป วุ้นตาเสื่อมคือคุณจะมองเห็นจุดดำๆหรือว่าใยแมงมุมเนี่ยลอยอยู่ในดวงตาคุณนะครับ เนาะหมอบอกว่าทนไปเถอะรักษาไม่ได้หรอก ผมไม่ทนครับผมหยอดผมหายไปนานแล้วตาผมใสแจ๋ว สองโรคนะ โรคสามจอตาเสื่อม หมอต้องยิงเลเซอร์ต้องฉีดยาเข้าไปในลูกตาบ้างเนี่ยผมไม่เอา ผมหายไปแล้วหยอด โรคที่สี่สายตาผมสั้น สั้นแค่นี้ แล้วเอียงด้วยเนาะ ต้องตัดแว่นแบบนี้แล้วก็ วัดทีละข้างแล้วก็ ใช้ได้เนาะพอนานๆเข้า สายตามันเปลี่ยนก็ไปตัดใหม่เป็นปกตินะหมอบอกผมเบื่อ ผมก็ทิ้งแว่นเลยเนี่ยผมใส่แว่นไหมล่ะ แล้วผมก็หยอด หายหมดแล้วทั้งตาเอียงตาสั้นเนี่ยผมเห็นชัดแจ๋วเนี่ย ลายมือผมเนี่ยอ่านเนี่ยผมอ่านหนังสือแค่นี้ยังออกเลยเนี่ยนี่ก็ออกนี่ก็ออกเห็นไหม เพราะฉะนั้น ไม่มีแล้วตาผม แต่ไปถามหมอปัจจุบันนะครับ แม้แต่กรมแพทย์แผนไทยบอกอย่าไปหยอดอย่าไปหยอดเดี๋ยวตาบอด ยังไม่ได้วิจัย ไม่ใช่น้ำประเชงครับหยอดบอดนะผมไม่ใช่ <laughs> ผมมีแต่ตาบอดและหยอดหายเนี่ยมีต้อง3 คนที่ผมรู้นะ แต่หยอดบอดไม่มีสักคนครับไม่มี แสบไหมแสบครับแสบยาแรกๆเนาะ แต่ไม่มีทางบอด รับรองได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแจกคุณไปเนี่ย คุณก็ไปหยอดได้เลย แต่หยอดก่อนนอนเท่านั้นนะครับเพราะหยอดแล้วจะลืมตาไม่ขึ้นเพราะมันแสบต้องหลับตา แล้วมันก็เหนียวเหนียวเพราะเป็นน้ำมันเนาะกลางวันหยอดไม่สมควรหรอกครับมันจะทำงานไม่ได้หยอดก่อนนอนครั้งเดียวจบ เดี๋ยวก็หายเอง แล้วพอหยอดนานๆนะครับผมหยอดเนี่ย พอผมหายทุกโรคผมก็หยอดต่อเพราะว่าผมนอนทุกคืนนี่ก็หยอดแล้วก็นอนเนาะ เพราะว่าผมใช้ตาทุกวัน ผมก็ซ่อมทุกวันดิถ้าผมไม่ใช้ตาวันไหนผมไม่ซ่อมหรอกแต่ผมใช้ตาทุกวันเหมือนคุณเนี่ยใช้ฟันทุกวันคุณต้องแปรงฟันทุกวันจริงเปล่า คุณไม่รอให้ฟันผุใช่ไหมผมก็ไม่รอตาผมเป็นโรคเก่าหรอกผมก็หยอดทุกวัน หู โรคหูนี่เหมือนกันครับ หายเร็วกว่าตา ถามหมอบอกห้ามหยอดหูนี่โอ้ยไม่วิจัยหยอดไม่ได้ห้ามหยอด คนไข้ผมหายไปหมดแล้วหยอดหูอ่ะ หนึ่ง คุณมีหูน้ำหนวกนะ หูมีน้ำมีอะไรที่เป็น หนองอะไรเนาะ มีอยู่คนนึงครับผมแจก ผู้สูงวัยนะครับอายุ65ขึ้นไปเนี่ยคุณไปรับจากเราได้ทุกวันจันทร์อังคาร ที่วัด สระแก้วเนาะฟรี ทุกจันทร์อังคารครับคุณไปเลยที่ท่าเสด็จนะ เช้าถึงบ่ายนะครับจันทร์กลางคารนะ ถ้าเขาไปไม่ได้คุณก็เอาบัตรประชาชนหรือว่าเอาสำเนาไปก็ได้แล้วก็ให้ครับคุณเพนไปกรอก อาการว่าเป็นอะไรหลังจากนั้นใช้แล้วมันเป็นยังไงเนี่ยเท่านั้นแหละ เราจะให้คุณฟรีเนาะ แต่นี้มีคนหนึ่ง เขารับไป ไม่ถึงเดือนกลับมาเนี่ย เขาบอกว่า เขานะครับตั้งแต่เกิดเนี่ยเขาเป็นหูน้ำหนวกนะครับตั้งแต่เกิดเนาะอายุ60กว่าเนาะ รักษาไม่เคยหายเลยตั้งแต่เกิด ใช้ยาผมหยอดเนี่ย ไม่เกินเดือนเลยหายไปแล้วโถเสียดายจัง อุตส่าห์เก็บไว้ต้อง60กว่าปีเนาะ ไม่เดือนหายแล้ว น่าเสียดายเนาะ อีกเรื่องหนึ่ง เสียงในหู ใครมีมั่งไม่มีอะไรก็จี้ปี๊ปุ๊บปี๊ปุ๊บในหูเนี่ยใครมีมั่ง มีแล้วต้องฟังนะครับ ไปหาหมอนี่ผมเนี่ยคนวัดสระแก้วเนี่ยแหละครับเป็นมัคคทายกไม่ใช่ยักษยกหรอกเป็นสัมพันโลงเนาะ เขาบอกกับผมว่าเขาเนี่ยเป็นมาหลายปี ไปหาโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยหมอบอกว่าคุณเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับคุณก็ทนไปเถอะรักษาไม่ได้หรอก หูดังจี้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 นะทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เขาก็ขอไปหยอดเพราะวัดที่ผมแจกยานั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ไม่น่าเชื่อหรอกผมถามว่าเป็นไงบ้างเขาบอกหายไปแล้ว เอ้า ใช้เวลานานไหม ลองทายสิกี่วัน คนเนี้ย หลายปีที่ผ่านมาดังจี้จี้เนี่ยหยอดกี่วันหายครับ เขาบอกผมนะ3 คืน เขาหยอดกลางคืนนะก่อนนอนนะบอกคืนแรกหยอดก็ไม่รู้อะไรเนาะคืนที่2เอ๊ะมันชัก น้อยลงนะ คืนที่3เนี่ยจบ บอกจบแบบไหน หยอดไปแล้วเสียงก็เบาลงนะ สักเดี๋ยวมันเสียงดังโบ๊ะ เหมือนเสียงอะไรระเบิดเบาๆนะ หายไปเลยครับจบ มันทำไมมันง่ายขนาดนั้นเนาะ แต่อาจจะไม่ทุกคนหรอก แกก็คิดว่าเนี่ยแกเนี่ยทำบุญถือศีลนะครับอยู่วัดนะบุญคงช่วยแก ถึงได้น้ำมันมันนี่แหละ ไม่งั้นน้ำมันไม่ได้หรอกถึงได้ก็ไม่หายเร็วแกเชื่อว่าบุญของแก ก็น่าจะจริงเนาะ มันไม่น่าเอาเร็วขนาดนี้ นะอันนี้เสียงในหูเนาะ อีกเรื่องก็คือหูตึงหูหนวก อันนี้คนแก่จะเป็นกันเยอะหรือว่าบางคนเนี่ยประดาน้ำนะครับดำน้ำทุกวันครับดำน้ำลึกนะมันกดกดกดนะ สุดท้ายต้องใช้เครื่องฟังเครื่องช่วยฟังนะครับแล้วก็ต้องตะโกนไข้หูถึงได้ยินนะ ลูกเขาให้หยอด ไม่ถึง2 เดือนครับทิ้งไอ้เครื่องช่วยฟังไปแล้วบอกลูกว่ามึงพูดเบาๆหน่อยสิกูนกหูมึง ก็ลูกก็เคยตะโกนตั้งหลายปีเนี่ยจะให้เขาพูดเบาๆได้ไง ดุลูกว่ามึงพูดเบาๆ เอาที่ทิ้งเอาที่ใส่หูทิ้งเพราะฉะนั้นถ้าไม่ หนวกแต่กำเนิดนะครับ มีโอกาสรักษาได้ง่ายหูเนี่ยง่ายกว่าเร็วกว่าตา แต่ถ้าหมอรักษาเนี่ยหูนี่ยากสุดครับเพราะว่าผ่าก็ยากอะไรก็ยากหูยากมาก แต่ว่าเวลาหยอดเนี่ยง่ายสุดแล้วไม่แสบ อย่ามาก็คันจิกๆนะครับถ้าหยอดแล้วมันคันเนาะคุณก็เอาบอตเติ้ลบัตอะค่อยๆแย่เข้าไปเท่านั้นแหละจบ ค้างไว้สัก 10-20 นาทีแล้วก็เทออกก็ได้เพราะว่าเวลาหยอดต้องเอียงใช่ไหมครับ มันจะทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นสัก10 นาทีคุณก็ เอาออกได้แต่ส่วนมากผมจะหยอดก่อนนอน คือละข้าง นอนเอียงทางนี้ก็หยอดข้างนี้นะพรุ่งนี้ก็หยอดข้างนี้ เพราะว่าเราใช้หูทุกวันเหมือนกันนะ เรามีน้ำมันเราก็หยอดไปสิมันไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าเราทำได้เอง และมันถูกอย่างขนาดนี้เราจะไปประหยัดอะไรนักหนาของมันถูก 3-4 วันนึงบาทเดียวอะ วันไม่ถึงบาทแน่นอนอยู่แล้วเราทำเองเนาะ อีกอันก็คือ หูมันหมดโรคละอ๋ออีกเรื่องคือบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ คุณขยันหยอดเดี๋ยวก็หายมีหายเยอะแยะ หูเนี่ยน้ำไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเกิดบ้านหมุนคุณชอบไหมบ้านหมุนอะ ใครเป็นบ้านหมุนบ้างเคยเป็นไหม <laughs> ขับรถระวังนะครับบ้านหมุนเนี่ยมันจะพารถลงถนนไปเลยเพราะว่ามันคุมอะไรไม่ได้แล้วนะครับไอ้นี่เป็นโรคที่เกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากันเนาะหรือว่าไอ้ตัวแคลเซียมที่มันเกาะอยู่ในหูเนี่ยมันหลุดมันอะไรก็ไม่รู้นะเขาว่างั้นแหละแต่ผมไม่รู้หรอกหยอดไปเถอะ เดี๋ยวก็หาย เพราะฉะนั้นโรคหูเนี่ยหยอดไปเถอะ มันไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรเนาะ ไม่อันตรายอะไร แต่นี่เรื่องแผล รักษาภายนอกเนาะแผลก่อนคุณเป็นแผลอะไรล่ะ คุณจะเป็นแผลน้ำร้อนลวกนะครับ ดีกว่าไอ้บัวหิมะของจีนที่แพงๆนะครับ ทาปั๊บนะครับ ไม่ถึง10 วินาทีนะคุณจะหายแสบเปรียบไปเลย ไม่เชื่อลองเอาน้ำร้อนมาลวกดูเดี๋ยวผมจะทาให้ดู <laughs> แต่ว่ามันจะพองนะครับไม่ใช่ไม่พอง เพราะว่าถ้ามันร้อนจะจัดมันก็จะพองนะแต่ว่าแสบเนี่ยหายแสบ 100% เนาะ แล้วจะไม่มีแผลเป็น ถ้าคุณไม่ไปแกะมันนะ ไม่มีแผลเป็นหรอก นะอันนี้อันแรกเนาะติดตัวไว้ก่อน ถ้าแผลสด บาดมีดนะคุณทาเลยครับ มันจะไม่เจ็บไม่ปวดเพราะว่ามันระงับปวดได้เนาะ แล้วคุณก็จะหายเร็วมากมันฆ่าเชื้อด้วย แล้วก็จะแผลเป็นจะน้อย นี่แผลสดเนาะ แผลเปื่อย จะแผลกลายแผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหายหมด แผลเบาหวาน หาย แผลกดทับ นอนติดเตียงกดทับเนาะ รักษายากมากหาย คุณบอกว่าแผลอะไร หายหมดเนาะ แผลในปากก็หาย คุณเป็นเริม หาย งูสวัสด์หาย เป็นหูด หาย นึกไม่ออกมีอะไรกัน สิว หาย ลูกนะครับเป็นสิวนะครับไม่ต้องไปซื้อยาหรอกก่อนนอนให้เขาทาไปเลยกลางวันมันจะหน้ามันจะมันๆเนาะทาก่อนนอน ไม่เกิน2 คืนครับยุบหมดแล้วสิวอะแล้วไม่เป็นแผลเป็นด้วย ฝียังหายเลยครับฝีคุณขึ้นมานะครับมันยัง แดงๆนะยังไม่ทันเป็นหนองคุณก็ทาเลยมันจะยุบไปเองไม่มีขึ้นเป็นหนองหรอก สิวจะไปยากอะไรเพราะว่าสิวมันเป็น ฝีหัวเล็กไอหัวใหญ่ยังหายหัวเล็กจะไปกลัวอะไรมันเอา เพราะฉะนั้น ทาไปเลย ยุบไปหมดแล้วก็ไม่เป็นแผลเป็น เนาะ ฝ้า หายนะครับอย่าไปทานะครับเดี๋ยวมันหายไปใครชอบฝ้าเนี่ยอย่าไปทาเด็ดขาดเดี๋ยวหายเดี๋ยวหนี เพราะฉะนั้นอย่าไปทา เหมือนไอ้ตีนกาผมเนี่ย ระวังนะครับมันไปจริงนะครับมันไม่อยู่หรอกมันหนี ฝ้าก็เหมือนกัน จมูก คุณเป็นไซนัสไหมล่ะ ไซนัสก็แหงนหน้าขึ้น บีบเข้าไป ข้างละหยดนะครับให้มันถูกหัวไซนัสให้ได้ เดี๋ยวก็หาย ไม่ได้ยากอะไรหรอก คุณเป็นหวัดกลางคืนนอนหายใจไม่ออกนะครับหยอดเข้าไป จมูกคุณจะโล่ง คุณจะ ไม่เป็นภูมิแพ้ อ้าวไอ้นี่ก็จมูกเนาะ แพ้อากาศเงี้ยคุณช่วยได้ มันจะมีอะไรกันเนี่ยมันจะไม่มีแล้วบ้างเนี่ย มันใช้ได้จน ตอนนี้คุณนอนเนี่ยเนาะคุณนอนไม่หลับ คุณกินให้หลับ เนาะ แล้วคุณกรน กินเพื่อถ้าพอดีนะครับมันจะไม่กรนเนี่ยมีเครื่องวัดเนาะ ผมเนี่ยเคยกรนจนแบบ ไม่จะกรนยังไงเนาะ เดี๋ยวนี้เลิกไปแล้ว หายไปแล้ว แล้วกรนไม่พอนะครับผมหยุดหายใจด้วย หยุดหายใจตอนนอนนะครับอันตรายที่สุดหมอบอกว่าคุณเนี่ย ตายได้ทุกคืน อายุก็จะสั้นลงอย่างน้อย8 ปี หมอก็ให้เครื่อง พ่นลมมาเป็นปั๊มนะครับ ตอนนั้นเกือบ 50,000 ตอนนี้เขาบอก 60,000 กว่าเลยเครื่องนั้นเครื่องเล็กเนาะปั๊มลมแล้วก็เอาหน้ากากมาใส่หน้าแล้วก็พ่นเข้าไปเพื่อว่ามันจะได้ไม่ตายตอนนอนอัดอากาศเข้าไปตอนที่คุณหยุดอะ แต่ผมใช้ไม่ได้เพราะผมขี้รำคาญใช้แล้วมันนอนไม่หลับ แฟนผมเป็นเหมือนกันเขาก็ใช้ผมใช้ไม่ได้ แต่ผมกินน้ำมันผมเนี่ย ผมหายก่อนเลย แฟนมันก็เลยมากินหายด้วยไอ้เครื่องนั้นไม่รู้ทิ้งไปไหนแล้วจะให้คนไปก็ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ไม่ประโยชน์
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง